ค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะวันนี้เราจะมาทำคลิป Random Mini นะคะในหัวข้อที่ว่าเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณนะคะคลิปนี้จะเป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไปนะคะถ้าใครสนใจนะคะทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ เขาคิดว่าความสัมพันธ์นี้ค่ะมันมีความสัมพันธ์ที่ผ่านมามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทุ่มเทความรักเต็มที่มีการง้องอนหรือที่ผ่านมาคุณจะอาจจะเป็นฝ่ายที่ดูแล take care เขาดีมากๆนะคะง้อเขาตลอดหรือใส่ใจทุ่มเทจนตอนนี้เขารู้สึกเสียดายเขาอาจจะเคยเผลอพูดหรือทำอะไรที่มันทำให้ความสัมพันธ์นี้ค่ะมันมีปัญหาจากคำพูดการกระทำนะคะพูดแรงพูดแรงไม่รักษาน้ำใจก็ได้นะทั้งที่คุณดีกับเขามากๆดีถึงขนาดที่เป็นที่ปรึกษาคอยให้คำแนะนำคอยอยู่เคียงข้างคอยสนับสนุนนะคะคุณเป็นความสบายใจของเขาวันนี้พอมันมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะความสบายใจที่เขาเคยมีเนี่ยมันหายไปคุณเป็นความสบายใจให้เขาตลอดเลยนะ จนกระทั่งความสัมพันธ์เนี่ยมันกลายเป็นความสัมพันธ์ที่หยุดชะงักทั้งที่ก่อนหน้านี้มันเป็นอะไรที่ดีมากๆเป็นแรงบันดาลใจที่ดีมากๆเขารู้สึกเสียใจค่ะ สามดาบไม่ได้แปลว่าอาจจะมีเรื่องราวรักสามเศร้าเสมอไปแต่มันอาจจะแปลว่าเขาได้ทำอะไรบางอย่างทำให้คุณเสียใจเสียความรู้สึกเขาได้ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะมันมีปัญหาเกิดการพังทลายหรือเข้าใจผิดไม่ว่าจะเป็นคำพูดและการกระทำก็ตามทำให้คุณเนี่ยรู้สึกแย่นะคะมันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกระทันหันและค่อนข้างที่จะรุนแรงรวมถึงพังไปเลยอะ เขาคิดว่าถ้าเขาใจเย็นกว่านั้นนะคะมันคงจะดีทั้งที่คุณเองพยายามใจเย็นคุณอาจจะประคับประคองสถานการณ์หรือการกระทำของเขามาหลายครั้งแล้วจนกระทั่งวันนี้ เขาอาจจะเพิ่งรู้ตัวก็ได้ว่าใจร้อนเกินไปและณตอนนี้ค่ะเขาอยากจะขอโทษอยากจะ take action อยากจะทำอะไรก็ได้ให้ความสัมพันธ์นี้มันดีขึ้นหรืออาจจะไม่อยากให้โอกาสนี้มันหลุดลอยไปอะค่ะ แต่มันห่างไปแล้วอะความสัมพันธ์นี้มันหยุดไปแล้วคุณเองอาจจะพอแล้วคุณเองอาจจะเหนื่อยแล้วคุณได้ถอยออกไปจากความสัมพันธ์เยอะแล้วมันทำให้เขารู้ใจตัวเองมากขึ้นแล้วรู้ว่าสิ่งที่เขาทำอะค่ะเขาทำผิดมากๆแล้วก็เสียใจแล้วก็เสียดายจริงๆที่ทำร้ายคนที่มีใจให้เขาแบบมีใจจริงๆด้วยความรักและความปรารถนาดีจริงๆนี่คือนะคะสิ่งที่เขาคิดและรู้สึกกับคุณณตอนนี้นะส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทักจองคิวดูดวงส่วนตัวนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย